สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ วันนี้มากินไส้กรอก ไส้กรอกทอดไม่มีเวลาหิวข้าวด้วยจ้ะ เพราะว่าออกไปข้างนอกมา แล้วก็ไปทำธุระ ก็เลย หาอะไรกินง่ายๆ ก็เลยได้ไส้กรอกมาอยากกินด้วยค่ะ กินกันเลย กินไหม
กินไม่ลง
เป็นไงบ้าง
ไม่คุยเลยเมียทักไปไม่ตอบเลย จะร้องไห้
ชวนน้องที่ทำงาน หอม อร่อย เพื่อนๆได้ดูข่าว แม่ปูนาบ้างไหม อยากรู้ว่า ตอนที่มีเรื่องกันนะ ไม่เท่าไหร่อยากรู้ว่าตอนคุณจักรบุ๋มอะคะ เขา ไปเป็นหนี้กันยังไงเนาะ อยากเป็นชาวบ้านหนึ่งชาวบ้านสอง เพราะว่า ไม่รู้ว่า ต้นสายปลายเหตุมันมายังไง ก็เลยอยากรู้
เฮ้ยอะไรเนี่ย
แอบกินข้าวกินนะ
โอ้โห
กินไหม
เป็นกำมังเลยเหรอกินอ่ะ
คนนี้ เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กนะเพื่อนๆ ถามว่าทำไม ที่ทำงานมีเพื่อนตั้งแต่เด็กเพราะว่า แม่ส้มมาเป็นลูกกำลังพล ที่เคยทำงานกำลังพลหมายถึงพ่อเคยทำงานอยู่ในนี้ค่ะ เพื่อนก็เหมือนกัน พ่อมันเคยทำงานนี้ ตอนเด็กๆด่ากัน มันด่าแม่ส้ม เด็กผู้ชายเนาะ แล้วเราก็เกลียดมัน มันชอบด่า สนเปล่า
กี่อ้าม
กำลังนินทาอยู่พอดีเลย
ทาอะไร
นินทาว่าตอนเด็กเกลียดมันเพราะว่ามัน
โอ้โห
<laughs> มันขี้แกล้งอะปะ เตรียมผักมาเองอะ เพราะว่า ชอบ อย่างที่บอกอะฮะ ไม่กินผักเหมือนกินไม่อิ่ม พอดีไปทำงาน ไปธุระ ผ่านไปแมคโคร เลยได้อันนี้ ไส้กรอก กินเพราะว่า ไม่มีอะไรกินกลับมาข้าวหมดแล้วครับ
อะไรอ่ะ
กินไหมมา
คือ
ไส้กรอก
กินกับอะไร
นี่ไง มากินเร็ว
โอ้โหแซ่บอีกแล้ว
น้องที่ทำงานค่ะ นี่แหละ ที่ขายหน่อไม้อะ ให้เอาหน่อไม้มาขายแม่ส้มมาค่ะ คือเขาไม่ได้เอามาขายหรอก
มีแตงด้วยเหรอ
ไปขอเขาซื้อ
เปรี้ยวไหม
อร่อยมาก ระวังโดนโต๊ะฉันนะ
อืมเธอเขาชอบกินผักอ่ะ
เธออยากเอาอันนี้
มา
เอาอันนี้
อันนี้คือ
ใบบัวบก
เอาเธอคุยโทรศัพท์อยู่ปะเนี่ย
ฉันอัดคลิป มาดูหน้าหน่อย ให้ เพื่อนๆเห็นหน้าคนขายหน่อไม้หน่อย เอาบ้าง ขายได้นะคะ เอ้ยนะคะ ซื้อได้ อร่อยมาก
มันก็กินกับใบผักเยอะแยะ
ไม่มีเสี้ยนเลยเพื่อนๆมิมกินเลย กินเยอะๆฉันมีแหนมด้วย
อืมมา
นั่งกินกับฉันเลย
อืมเนาะเดี๋ยวน้ำก่อน ถ่ายคลิปด้วยกันเลยมั้ง
หน้าหมาตั้งแต่แรก
เอาน้ำปะเนี่ย
ฉันมีแล้ว
น้ำพี่ยานี่ไง
ฉันมีแล้ว อร่อย มีเพื่อนกินแล้ว เอาอันนี้มาฝาก ผักอุ่ม ผักอุ่มดอง แม่เขาดองมาให้
ต้องลืมน้องลูกโซ่
ทุกคนชอบกินหอมหอมใหญ่ค่ะ
ที่บ้าน
อืม อืม ลื่นไหลติดคอ ก็ มีเพื่อนกินแล้วเดี๋ยวหยิบพริกแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้ว อร่อย
เขาเรียกมาเนี่ย
ไส้กรอกทอด
มันจะเป็น เราจะไปไหนอ่ะ
อืม
คือตอบถามต้องไปทำกัน เราต้องประชุมกัน
แล้วคุณมานั่งกินอยู่ตรงนี้เนี่ยนะ
เพิ่งจะมากินเพราะว่า ไม่มีอะไรกินมิ้ม
อืม อะไร
มันมีอีกชุดหนึ่งอย่าเพิ่งนั่งอยู่หน้ารถรถจอดอยู่ข้างบันไดรถพี่อ่ะ เปิดประตูหน้าเอายกถุงมาเลย
รถสีอะไร
มาด้าไง ตอนแรกซื้อมา
แท็กซี่กัน
ตอนแรกซื้อมาแล้วก็คิดว่า กินไม่น่าจะหมดเพื่อนๆ ก็เลย เอาไว้ให้พลทหาร ตอนนี้มีเพื่อนกินแล้ว กินไปเลยก็แล้วกัน นี่ชอบกินหอมใหญ่ค่ะ เห็นไหมล็อกรถยัง มานั่งเลย กินเลย
แบบนึง
ยังไม่เทเดี๋ยวมันไม่มา สุดยอด แป๊บหนึ่งนะคะ กินต่อจ้ะมาแล้วมิ้มมากินให้หมดนะมิ้ม จะเทหมดเลยนะ
ฮะ
เทหมดเลยนะ
โอ้
ดูดิเธอดูฉันก่อน
แล้วพี่กินหมดเหรอ
เธ
โอ้ย
อหมดนะ
ไม่หมด
งั้นเทหน่อยเดียวพอเอา3 ลูก แต่มันอร่อย นี่ผัก พริกเด็ดค่ะ ต้องกินอย่างนี้มิ้มถ้ามัน มีไม่มีผักนี่มันก็ไม่แซ่บนะ
อืม
น้องที่ทำงานค่ะ
ไม่รู้อัดคลิปลงไหนใน YouTube เหรอ
ไม่ค่อยโชว์ ไม่ค่อยโชว์หน้า
อืม
นั่งอัดกันอยู่ ตั้งกล้องไม่ได้แล้ว
จะกินผักมากกว่า
กลัวไหม
อืม
ทำเป็นเหมือนเคยไม่เคยเห็นจริง
อืมกระกึมน่าอร่อยอ่ะเนาะ
เมื่อก่อนเนี่ยก็กิน ตอนอยู่แฮปปี้โฮมด้วยกัน
อืมก็กินอร่อยมาก เออแบบอร่อยเนาะ
ก่อนที่จะมาอยู่ตรงนี้ด้วยกันเคย ที่แม่ส้มบอกว่า เคยมีร้าน น้ำปั่นเนาะ
ง่ายพี่ส้มขายน้ำปั่น
ขายน้ำปั่น
ขายน้ำส้ม
น้องขายของอยู่ก็เลย
แล้วอันนี้ไปกินเหรอ
อยู่ด้วยกัน สักพักขายไปขายมาเจ๊งค่ะ เพราะว่า กินกันแต่เหล้าลูกค้าก็ไม่มี
ปวดจะปวด
กินกันเองนั่นแหละ
เป็นเรื่องเล่าที่ขำมาก
เย็นมาก็แม่ค้าตั้งวงกันแล้ว
อีกละ
บางทีลูกค้ามา ฉันอยู่กับพี่อุ้มอะ ลูกค้ามาถามหาฉัน เขาบอกไม่ขายไม่ขาย
เห็นอยู่
<laughs> ทำงานอยู่
แต่ว่าตอนนั้นเราก็ขำกันจริงเนาะ
เนาะ
สนุกดีอะ
กลับบ้าน3-4 ทุ่มตลอดเลยเหนื่อย มันเหนื่อยแล้ว
เหนื่อยกินเหล้าเมา
เหนื่อยเมา กินเหล้าเนาะ บอก ไม่ได้เป็นคนเรียบร้อยจ้ะ ทิ้งมา
ผมครับรบกวนช่วยขนของหน่อยได้ไหมครับ
อืม
ช่วยขนหน่อยขนขึ้นมาเลย
บิ่มกินเลย อืม รส
นั่นไงช่วงเมื่อเช้า
นี่ค่ะ หอมใหญ่
เอ๊ะ
เปิดประตูทิ้งไว้อีก
อะไร อันนี้คือกินกับผักเล่นๆเลยเหรอ
หอม
อืมกินน่ากลัว
จริงกินแค่นี้ก็อิ่มแล้ว
แล้วทำไมแตงนั้นกินไม่ได้อะ
หืม
แตงอันนั้นทำไมกินไม่ได้
อืม เหมือนไส้มันจะแบบ
อืม
อิดนัดโอเคแล้วอะ
ทำไมมันเปื่อยอ่ะ
อืม นั่งลงกินไส้กรอก จะลุกไปไหนเนี่ย
ก็ลุกไปปิดประตูมาตะกี้ไง
อ๋อ
แล้วนี่คือถ้าไปตัดต่อแล้วทำไงต่อ
สรุปแล้วฉันลืม
ลืมกด
ว่าลุกไปปิดประตูมา
อุ้ย เขาก็ไปลงในช่องตัวเองเหรอ
อืม
ในเฟซหรือใน YouTube
อืม YouTube อืม น้องก็มากินด้วยเอาอีกละ ให้เห็นหน้าอีกละ
เห็นหน้าอีกแล้ว
อืม
แต่งให้มันขาวได้ไหม
ไม่ได้อะ
ให้มันขาวมันเนียนได้ไหม
ตามสภาพอ่ะ
โอ้โหหน้าพี่แม่งโคตรแน่นเลยดูหน้ามิมดิ
อืม มีสะบัดผมนะคะ
เออ หน้าแน่นจะตาย โอ้วันนี้พี่อึ่งเขาไม่มาเพราะว่าเขาเลี้ยงไอ้นี่เนาะ
อืม
ไม่ได้เจอ
เขาเลี้ยงอาหารพิเศษ อืม มันเลิศ
กินผักกันทำถูกป่ะก็คือคนที่แบบว่าเขาชอบกินจริงๆมันว่ามันอร่อยพี่
อืม อืม ไม่กินผักแล้วมันเหมือนไม่อิ่มนะ ทุกคน
ว่ามันก็ชอบ ชอบกิน พันเอกถนอมกิตติขจร
อืม
นี่คือปฏิวัติไม่ใช่หรอวะ
ใช่ ปฏิวัติที่ สวัสดีค่ะ
มิ้นทำอะไรอ่ะ
กินได้เหรอ
อืม
เราเข้าเห็นยัง
หน้าใสเลยมิ้น
ประชดหรือเปล่า
ไม่ได้ประชด
อืม เอาแหนมจิ้มเหรอ
อืมอร่อยนะ
เหรอ จอมพลถนอมกับจอมพลปเนี่ยเขาเกิดยุคสมัยเดียวกันบ้าง
ใช่ไหม
ใครเกิดก่อน เขาเป็นเพื่อนกันเหรอ หรือไง
เราไม่จำได้ว่าเขามีเกี่ยวกับพวกปฏิวัติอะไรไหมเหรอวะ
ปฏิวัติพวก เจ้าเหรอ
อืม
search Google ด่วน
ใช่ มันคุ้นคุ้นหูไง เอ๊ะ
ไปก่อนนะคะ เวลาเลยแล้ว มันยาวไป แล้วก็ เดี๋ยวนั่งกินแบบเมาท์มอยเมาท์มอยกับน้อง เรื่อง จอมพลถนอม กิติขจร <laughs> กำลัง search หาข้อมูลอยู่ ใครรู้ก็บอกด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
อืม